ผักในตลาดสดตุรกีคุณภาพดีดี ทั้งสดกรอบแน่นตึงเปี้ยทุกสัดส่วนไม่ใช่
เอ้ย
ทั้งสดกรอบแน่นทุกมัดทุกกำทุกหัวเลย <laughs> หลังจากที่กล้วยจ่ายตลาดมานานนานแทบจะทุกอาทิตย์มันก็มีเมนูหนึ่งที่อยู่ในหัวของกล้วยมาตลอดเมนูที่กล้วยอยากจะทำมาตั้งนานแล้ว
มัน เป็น
แต่ก็ไม่ได้ทำสักทีนั่นก็คือสลัดโรลห่อด้วยแผ่นแป้งเวียดนามกับน้ำจิ้มซีฟู้ดมายองเนสแบบแซ่บๆ
นั่น ห่อ จิ้ม
เพราะฉะนั้นสลัดโรลในวันนี้ก็จะมีวัตถุดิบเป็นผักสดๆแบบที่เห็นขนมจีนปูอัดแล้วก็กุ้งด้วย
มี
ซึ่งวันนี้กล้วยก็จะใช้กุ้ง1แพ็ค800 กรัมทั้งหมดนี้เลยก่อนที่จะเริ่มลงมือทำอะไรกล้วยก็จะเอาเส้นขนมจีนมาแช่น้ำเอาไว้ก่อน
แต่
ส่วนกุ้งกล้วยก็จะปอกเปลือกออกทั้งหมด2แบบ2สไตล์คือปอกเปลือกออกให้หมดทั้งปลายหางกับปอกเปลือกให้เหลือส่วนปลายหางเอาไว้เพราะวันนี้กล้วยจะทำ2เมนูค่ะ
ก่อน ก็ หาง ไว้
ก็คือสลัดโรลกับกุ้งทอดเศรษฐีแต่กุ้งทอดเศรษฐีเอาไว้คลิปหน้านะคะ
ถี
เพราะว่าคลิปนี้มันยาวเกินไปนี่ค่ะ
นี่
กุ้งที่กล้วยปอกเปลือกเอาไว้2แบบก็จะเป็นแบบนี้ พอล้างกุ้งเสร็จก็เทน้ำโซดาลงไปแล้วก็เอาไปพักไว้ในตู้เย็นก่อนจากนั้นก็จะเอามันฝรั่งไปต้ม
นี้ ก่อน
เพื่อที่จะเอาไว้ใช้เป็นวัตถุดิบในการทำกุ้งทอดเศรษฐีค่ะซึ่งก็จะได้ดูคลิปหน้านะคะ
ค่ะ
มาถึงขั้นตอนการล้างผักเตรียมผักที่จะเอามาไว้ใช้ทำสลัดโรลก็จะมีผักสลัดใบสีม่วง
มา โอ
หรือที่เรียกว่าสลัด Red Coral นั่นเองล้างดีๆล้างหลายๆน้ำล้างเสร็จก็เอาไปพักไว้ในถาดตามด้วยผักสลัดสีเขียวล้างไปอย่างละนิดอย่างละหน่อยก็พอตามด้วยใบมิ้นท์หรือว่าใบสะระแหน่ใส่ใบมิ้นท์เข้าไปด้วยจะได้หอมๆตามด้วยใบโหระพาจะได้หอมๆเหมือนกัน
ล้าง ถาด ล้าง ตับ แหน่ ตับ
ดูสิคะใบโหระพาใหญ่มาก ตามด้วยใบพาสลีย์ผักชีแครอทแล้วก็แตงกวา ผักทุกอย่างก็ใส่ตามที่เราชอบได้เลยนะคะ แตงกวาน่ะก็จะเอามาหั่นเป็นเส้นๆแค่ส่วนเนื้อค่ะไม่เอาไส้เหมือนตอนที่หั่นใส่ซูชินั่นแหละแครอทกล้วยก็จะเอามาขูดเป็นเส้นฝอยๆแบบนี้เพราะว่าขี้เกียจหั่นค่ะเนื้อมันแข็ง
เอา เหมือน แค่ เพราะ
มาเริ่มทำน้ำจิ้มด้วยการใส่พริกลงไปในโถปั่น รากผักชี ใบผักชีด้วยกระเทียมดอง
ใบ กระ
น้ำกระเทียมดอง3ช้อนโต๊ะ
น้ำ
น้ำตาลปี๊บ1ช้อนโต๊ะ น้ำปลาตามความนัวที่ต้องการ เลมอน1ลูกบีบลงไปทั้งหมดเลย สุดท้ายก็คือมายองเนส ประกอบเครื่องปั่นมือ แล้วก็ปั่นทุกอย่างให้ละเอียดที่สุด พอปั่นเสร็จก็ชิมรสดูก่อน โอ้โห แซ่บมาก ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลย พอปั่นเสร็จก็เทใส่ถ้วยพักเอาไว้ก่อน รอความแซ่บ ขนมจีนที่แช่น้ำเอาไว้ก็จะเอามาลวกในน้ำร้อนเลย สลัดโรลในวันนี้ไม่เน้นลดหุ่นค่ะเน้นกินแซ่บแล้วก็สารอาหารครบถ้วน จากนั้นก็เอากุ้งมาลวกต่อเลย แต่กล้วยน่ะก็ดันลวกกุ้งนานไปหน่อยค่ะ ลวกสุกเกินจนกุ้งหดเหลือตัวนิดเดียว แต่ก็ไม่เป็นไรยังไงก็แซ่บ ส่วนปูอัดก็เอามาลวกด้วยเหมือนกัน ลวกให้สุกๆแบบนี้เลย ตอนนี้วัตถุดิบทุกอย่างที่จะใช้ทำสลัดโรลกล้วยก็เตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นกล้วยก็จะมาเริ่มห่อสลัดโรลเลยนะ แต่ก็ดูเหมือนว่ากล้วยจะห่อชิ้นใหญ่มาก เพราะว่าทั้งเครื่องทั้งผักเนี่ยมันก็เยอะเกินค่ะกล้วยก็เลยกะปริมาณไม่ถูก คนอื่นเขาห่อชิ้นน้อยๆพอดีคำ แต่บานาน่าเน้นห่อแบบตำกระแทกปากเลยค่ะ ดูสิคะไซส์เนี้ยมันต้องยัดลงอย่างเดียวเลยนะ กินคำสวยๆแบบใครเขาไม่ได้หรอก มามามาแก้ตัวใหม่ทำชิ้นให้น้อยลง เอาแผ่นแป้งไปแช่น้ำแล้วก็ใส่ปูอัดลงไปก่อน แล้วก็พับแผ่นแป้งเข้ามาให้ได้รูปสี่เหลี่ยม ใส่ผักสลัดลงไปชิ้นเล็กๆ ใส่ขนมจีนพอประมาณ แล้วก็ตามด้วยแตงกวา ใบโหระพาใส่ใบเดียวก็พอเพราะว่าใบใหญ่ ใบพาสลีย์สักเล็กน้อย ใบมิ้นท์หลายๆใบหน่อยเพราะว่าใบเล็ก ตบท้ายด้วยแครอทฝอย จากนั้นก็ม้วนโรไปเลย แต่ไม่ต้องม้วนสุด เหลือเอาไว้หน่อยเพราะว่ากล้วยจะเอากุ้งมาใส่เพิ่มอีก 3 ตัว ใส่กุ้งแล้วก็ม้วนไปให้เสร็จเลย Oh my god พอม้วนออกมาแล้วมันก็ยังใหญ่เหมือนเดิม คนอะไรทำสลัดโรลไซส์เหมือนตัวเองเลย อ้วนใหญ่แน่นแล้วก็แซ่บมากเว้ย ไปค่ะไปดูบานาน่ากินดีกว่าว่าจะยัดลงไหมทั้งหมดเนี่ย
มาค่ะทุกคนมากินสลัดโรลไซส์ยักษ์สไตล์บานาน่ากันค่ะ Oh my god ไซส์บิ๊กเบิ้ม เดี๋ยว มีอันนี้ด้วย อันนี้คือชิ้นสุดท้าย ชิ้นสุดท้ายนะคะ Oh my god มันแตกด้วยอ่ะ โอ้โห เฮ้ยไม่เอานี้ด้วยมันแตกแล้ว โอ้ยเอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน โอ้ยงั้นเอานี้ อันไหนดีมันยักษ์หมดเลย มันยักษ์ไซส์ยักษ์หมดเลย งั้นเอานี้ก็แล้วกัน ดูสิ มันจะยัดเข้าไปในปากยังไงล่ะเนี่ย ฮะ <laughs> อ่ะก็มาลองดูแหละ มา โอ้ยเคยซื้อกินมันก็ไซส์น้อยกว่านี้มากเลยนะ ทำไมวะ ทำไมฉันทำไซส์ใหญ่ขนาดนี้ได้ยังไงวะเนี่ย มา มา กัดไม่เข้าจริง แต่อร่อยเนาะ อร่อย แต่มัน ไม่รู้เมื่อกี้ถ้ายัดอีกหน่อยมันก็น่าจะได้อยู่เนาะ ลองคำต่อไป ลองยัดดู ต้องอาจจะฝืนทนหน่อย แต่ว่าอันนี้มันจะกินยังไงเนี่ย โอ้ยพี่น้องให้ลำบากแท้ ลำบากแท้ๆ อ่ะ อ่ะ ชิ้นนี้เล็กลงมาหน่อย น่าจะยัดได้คำเดียว มา ลำบากมาก แต่ก็ โอ้ย นี่ไส้นี่มันแตก ยิ่งอยู่คนเดียวอยู่เด้อ ยิ่งอยู่คนเดียวอยู่เนี่ย อาริฟยังไม่กลับมาถึงเลย ยังกลับมาไม่ถึง คือกล้วยไม่ไหวแล้วไง มันหิว ขอกินก่อน อยู่คนเดียวถ้าเป็นอะไรไปใครจะพาไปหาหมอได้ไหม <laughs> ขอกินแบบระวังๆอ่ะ อ่ะระวังระวัง เออ อร่อยแต่ชิ้นใหญ่เกิน รสชาติผ่านแต่ ปรับปรุงเรื่องขนาดโล เรื่องขนาดโลด้วย บอกตัวเอง โอ้ย คำนี้ขอ2ทีแล้วกัน ผ่าน มีเส้นขนมจีน มีกุ้งมีปูอัด สารอาหารครบ บานาน่าไม่ลดความอ้วนนะคะทุกคน กินเพราะว่ามันอยากกินนะคะ อยากกิน ต้องชอบจิ้มน้ำซอสเยอะๆ Taste สลัดโรลของพี่กล้วย
อืม
สลัดโรล
สลัดโร
กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ chili นะ You have to put it อ่ะ เอากิน
I don't like it. This I don't like.
This same noodle baby ขนมจีนเนี่ย
Oh, very chili.
<laughs> เอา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 
เผ็ดมาก เผ็ดมาก
อุ้ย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 โอ้เออ
Not bad. This good to you cooking good. Just chili.
จะ chili แล้ว yeah chili chili เผ็ดเผ็ด
เผ็ด เผ็ด
กินอีกไหม กินอีกไหม
Mm-hmm.
กินให้หมดนะอันเนี้ย เผ็ดก็ยังกินอีกเหรอ อร่อยใช่ไหม
Oh. Mm. Yes, I'm okay. I don't eat food.
Finish. Why you don't eat all ฮะ
Chili, bad. But really, I don't say like yummy. You cooking too that this yummy.
อ่ะแผนสำรอง
Bu ne?
มันฝรั่งเฟรนช์ฟรายทอด
Ah, okay.
แผนสำรอง สรุปได้ใช้แผนสำรอง
Today food yok.
อ่ะ
Fast food. All fast food.
ฟาสต์ฟู้ด ฟาสต์ฟู้ด <laughs> เนี่ยค่ะทุกคนถ้าไม่มีอะไรกินแบบ ไม่มีอะไรกินแล้วก็ทอดเฟรนช์ฟรายใส่ขนมปัง ใส่ซอสมะเขือเทศ มายองเนสแค่เนี้ย คือเขาก็กินได้อยู่ได้
Okay. อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ comment น่ารักน่ารักบ๊ายบายสวัสดีครับ